สวัสดีครับกามเทพแห่งขุนเขานะครับ ใครที่กำลังตามหาบ้านสักหนึ่งหลัง ขอวิวเห็นเขาใหญ่เต็มใบ เห็นทอสกาน่าเต็มเต็มตานะครับ ที่ดินแปลงนี้ขอนำเสนอเลยนะครับ ภาพที่เห็นแบบนี้เลยนะครับ วิวนี้อากาศแบบนี้หายากมากๆนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมูสีอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเนื้อที่ สอง ไร่นะครับ เนื้อที่ใช้สอยประโยชน์ในบ้านนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ ตารางเมตร และมีเรือนรับรองอีก หกสิบ ตารางเมตร อีกหนึ่งหลังนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ เรารีโนเวทใหม่ทั้งหลังเลยนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้บ้านหลังนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังใหม่ เราทำสีตั้งแต่หลังคาจนถึงพื้นกระเบื้องนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเราเดินทางไปทอสกาน่าก่อนถึงทอสกาน่าหนึ่งกิโลให้มองซ้ายมือนะครับ เราจะเห็นบ้านหลังนี้ตั้งสง่าอยู่ บ้านหลังนี้เลยครับ เดินทางมาที่บ้านคลองปูนนะครับ หรือเข้ามาทางสวนอาหารลุงฤทธิ์เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานิดนึงนะครับ เราก็จะถึงบ้านหลังนี้เลย บ้านเป็นอาคารบ้านสองชั้นนะครับ สี่ห้องนอน สี่ห้องน้ำ หนึ่งเรือนรับรอง เข้ามาที่เห็นเฟอร์นิเจอร์นี้เรายังไม่ได้จัดเรียงนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ที่เราแถมให้ แล้วก็เข้ามานะครับ มองทางขวามืออีกนิดนึงก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ ลูกค้าที่ต้องการนะครับ ก็เข้ามาสามารถเลือกเฟอร์นิเจอร์นะครับ เลือกผ้าม่านเองได้เองนะครับ หรือจะต่อรองเป็นส่วนลดก็ได้ เราต้องการให้ผู้ซื้อนะครับ สามารถเลือกสิ่งที่ดีนะครับ เลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบ ขวามืออีกทีนึงนะครับ เป็นห้องครัวนะครับ เป็นสไตล์ห้องครัว เป็นครัวฝรั่ง ก็มีเคาน์เตอร์ มีเตาแก๊ส มีที่ดูดควันเรียบร้อย ต่อมาอีกนิดนึงนะครับ เป็นห้องนอนห้องแรก แล้วก็สีสันเราเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับ แล้วก็กระเบื้องนะครับ ต่างๆ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นนะครับ เราเปลี่ยนใหม่หมดเสมือนบ้านหลังใหม่เลยนะครับ เพราะบ้านหลังนี้นะครับ โครงสร้างดีมากๆเลย ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้อง living room นะครับ แปลงนี้เนี่ยครับ ประชันหน้ากับเขาใหญ่ที่เราพูดไปนะครับ จะมองเห็นเขาใหญ่เต็มตาเต็มใบเลยนะครับ มีการ built-in นะครับ ในบ้านให้เรียบร้อย มีห้องน้ำที่อยู่ตรงห้องโถงนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำสุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่หมด บันไดนะครับ เราเปลี่ยนสีไปหมดเลย ถ้าลูกค้าที่สนใจนะครับ ต้องการสีที่เปลี่ยนจากเดิมนะครับ เราสามารถให้ช่างเฟอร์นิเจอร์มาแก้ไขงานให้เป็นสีไม้ธรรมชาติก็ได้ หรือจะเปลี่ยนสีตามต้องการ เราก็สามารถยินดีแก้ไขให้นะครับ แล้วแต่สไตล์ที่ชอบเลย แต่ตอนนี้เราเลือกสีแบบนี้เพราะว่าเป็นสีร่วมสมัยกำลังนิยมนะครับ สุขภัณฑ์เปลี่ยนใหม่ทุกห้องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำที่มีอ่างมีอ่างจากุชี่ด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะ ใหม่และสะอาดทุกชิ้นนะครับ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นยังไม่มีผ่านการใช้งานทั้งนั้นนะครับ ออกมาด้านนอกนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นการ built-in เป็นตู้นะครับสำหรับใส่เสื้อผ้านะครับ ใส่อุปกรณ์ ตรงนี้ก็เป็นอีกห้องนอนห้องหนึ่งนะครับ มี ฐานเตียงเรียบร้อย นะครับ เปิดประตูห้องนอนมาก็จะเห็นวิวแบบนี้เลยนะครับ เต็มตาเต็มใบ แล้วก็ถัดไปอีกห้องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นห้องพระนะครับ ตอนนี้ก็เป็นห้องรับแขกก็ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราทำเป็นห้องพระนะครับ เอาไว้ นะครับ สำหรับท่านที่ต้องการความเป็นส่วนตัว ออกมาตรงหน้าระเบียงชั้นบนนะครับ ก็จะเป็นมีศาลานะครับ เอาไว้ชมวิวนะครับ มองเห็นเขาใหญ่นะครับ ด้านหน้ามีต้นสนคู่นะครับ สองต้น นะครับ มีสนามหญ้าปูให้เรียบร้อย ด้านหน้านะครับ เรามีไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้าสามเฟสนะครับ เป็นหม้อแปลงของส่วนตัวของตัวเองด้วย ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด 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 นะครับ นัดล่วงหน้าเราพาไป สวัสดีครับ